เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม FC Mobile กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราก็จะมาแนะนำทริคในการเล่นเกมรุกเล่นเกมรุกยังไงให้ดุดันเล่นเกมรุกยังไงให้มีช่องเข้าทำตลอดเวลาเอาไว้สู้กับคนที่เล่นเกมรับเก่งๆหรือว่าพวกแรงล้านแล้วอะไรแบบนี้นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ยังใช้ตัวนักเตะธรรมดาอยู่นะเป็นสายฟรีนะครับไม่เคยเติมแม้แต่บาทเดียวเลยแต่ว่าในความรู้สึกผมเนี่ยผมคิดว่าผมสู้แรงล้านได้นะเพราะว่าเจอมาหลายคนแล้วนะครับสู้ได้แบบสบายๆนะครับแต่ว่าไม่ได้อวดเก่งเราก็ไม่ได้เก่งด้วยนะเอาไว้แนะนำคนที่หัดเล่นใหม่หรือว่ายังเล่นไม่เก่งยังไม่ขึ้นล้านอะไรแบบนี้ละกันนะครับ
Okay.
ที่วันนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยที่ต้องมีเลยนะก็คือความเข้าใจเกมเข้าใจจังหวะในเกมทุกๆจังหวะนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับคู่แข่งส่งมาแบบนั้นเราจะตัดบอลยังไงเลี้ยงมาแบบนั้นเราจะแย่งบอลยังไงนะครับหรือว่าเราครองบอลอยู่เนี่ยเลี้ยงไปแบบนั้นคู่แข่งจะแย่งได้ไหมหรือว่ามุมยิงนะครับเรายิงแบบไหนถึงจะเข้าคือเราต้องเข้าใจตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับถ้าเราจะสู้กับคนเก่งๆนะถ้าเราไม่เข้าใจเกมเลยเนี่ยเราก็ยากที่จะสู้เขาได้นะครับผมคือเราต้องเข้าใจก่อนนะอย่างที่2นะครับก็คือเราต้องมีทัศนคติหรือว่าวิสัยทัศน์ที่กว้างมากๆนะคุณผู้ชมคือเราต้องมองเกมไปข้างหน้าก่อน1จังหวะเสมอเพราะว่าคนที่เล่นเกมรับเก่งๆเนี่ยเขาจะไม่ใช้วิธีการเข้าพรวดแน่นอนครับเขาจะดักบอลเอาดักตัวเอานะครับทุกคนคือเราต้องมองเกมไปข้างหน้าก่อน1จังหวะส่งตัวนั้นไปปุ๊บเบิ้ลจังหวะเดียวไปอะไรแบบเนี้ยคือเราต้องหาช่องเจาะให้ได้นะครับผมคือเราต้องมองก่อน1จังหวะนะครับวิสัยทัศน์เราต้องกว้างนะอย่างที่3นะครับคือเราต้องครองบอลให้เหนียวแน่นไม่ควรที่จะเสียบอลง่ายถ้าเราเสียบอลง่ายนะครับเราจะไม่ได้เล่นเกมรุกถูกไหมมันก็ต้องไม่ได้เล่นเกมรุกดีว่าเราเสียบอลไปแล้วใช่ไหม
Okay.
ก็คือเราต้องห้ามเสียบอลง่ายๆนะครับเราต้องครองบอลให้เหนียวแน่นครับทุกคนไปข้างหน้าไม่ได้ข้างหน้าตันม้วนกลับส่งหลังค่อยเซตเกมกันใหม่หาช่องเข้าทำใหม่นะครับผมต้องใจเย็นๆฮะในการเล่นเกมนะครับเขาหัวร้อนไม่เป็นไรช่างเขานะครับปัญหาของเขานะฮะอย่างที่4นะครับถ้าเราไปถึงหน้ากรอบเขตโทษของคู่แข่งแล้วเนี่ยทุกคนเราไม่ควรรีบร้อนนะยกเว้นแต่ว่ามันมีช่องเข้าทำนะครับแทงทีเดียวทะลุเลยถ้าเรามั่นใจเนี่ยเราแทงไปได้เลยแต่ว่าคนที่เล่นเกมรับเก่งๆกองหลังเขาจะยืนเซตตำแหน่งกันดีมากๆนะครับผมเรายากมากที่จะเลี้ยงเดี่ยวเข้าไปอะไรแบบนี้ทุกคนเราต้องต่อบอลครับการต่อบอลนะครับทำให้เกมรับเนี่ยลวนได้นะทุกคนลวนเลยนะครับผมแต่ว่าตอนที่เราต่อบอลเนี่ยโอกาสที่จะโดนคู่แข่งตัดบอลได้ก็มีเหมือนกันมันจะไปสัมพันธ์กับข้อแรกเลยเห็นไหมคือเราต้องรู้จังหวะเกมก่อนว่าจังหวะนี้ส่งไปแล้วจะโดนกองหลังคู่แข่งตัดไหมอะไรแบบนี้แต่ถ้าเราเข้าใจจังหวะเกมแล้วเรามั่นใจว่าเราส่งไปแบบนี้ไม่โดนตัดแน่นอนเนี่ยเราก็จะส่งเห็นไหมครับมันก็จะสัมพันธ์กันพอเราส่งไปส่งมานะครับมันก็จะมีตัวใดตัวหนึ่งอ่ะทุกคนวิ่งหาที่ว่างแน่นอนครับทุกคนอันนี้ก็จะสัมพันธ์กับข้อที่2คือเราต้องอ่านเกมก่อน1จังหวะมันจะมีตัววิ่งแน่นอนครับวิ่งทำทางวิ่งหาช่องนะครับจังหวะนั้นแหละเราก็ส่งอีกตัวหนึ่งแล้วก็มันจะว่างใช่ไหมพอว่างปุ๊บเราก็แทงไปให้ตัวที่วิ่งได้เลยนะครับแค่นี้เราก็จะหลุดเข้าไปทำประตูแล้วนะครับกองหลังเขาลวนแน่นอนเราต่อบอลไปต่อบอลมาเนี่ยเชื่อผมไหมก็ประมาณนี้นะมันจะมีประมาณ4ข้อนี่แหละถ้าทุกคนทำได้นะยังไงก็ขึ้นแรงล้านแน่นอนครับคุณผู้ชมผมรับประกันได้เลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะไปสู้กับแรงล้านให้ทุกคนดูกันแล้วกันมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะตัวนักเตะของผมก็ยังเป็น
Okay.
ตัวธรรมดาธรรมดาอยู่นะมูลค่าทีมของผมเนี่ยไม่รวมตัวสำรองนะไม่ถึง100 ล้านด้วยซ้ำอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสู้พวกแรงล้านสายเติมอะไรพวกนี้ได้ไหมนะครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้าน PowerPay ครับร้านนี้ตาเติ้ลการันตีคุณภาพเติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัยไร้ refund 100%นะครับไม่ว่าทุกคนจะเล่นเกม Genshin เล่นเกม Free Fire หรือเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับร้านนี้ก็มีให้เลือกเติมหลายเกมมากๆครับคุณผู้ชมแถมมีคุณภาพมีความปลอดภัยนะฮะตาเติ้ลการันตีเองครับ
เจอแล้วครับ1,031,000นะครับผมทุกคน แรงเราไม่ถึงล้านด้วยนะแต่ว่าผมก็เก็บมาหลายคนละแรงล้านนะโอ้โหเราใส่เติมด้วยไง โรนัลโดอาร์ไนเม็ดฟ้าตัวเดียวแม่งก็แพงกว่าผมทั้งทีมแล้วเนี่ย ผมเป็นสายฟรีนะครับไม่เคยเติมเลยคุณผู้ชมไม่เคยเติมเลยตั้งแต่อัพ patch ใหม่มานะ มาวิธีการเล่นกับพวกแรงล้านนะครับคือเราต้องอย่าเสียบอลง่ายอ่ะ พวกนี้เซตเกมเก่งมากอ๋ออะไรอะไร ทำลูกอะไรเพื่อนขึ้นแรงล้านแล้วนะยังมีอีกเหรอคนทำแบบเนี้ยโหล ไปครับเราสั่งสอนมันเองเปิดใส่เราใช่ไหมคนอื่นเขาต่อบอลแทบตายนี่เปิดโยนแม่งถ้าเกิดว่าเสียบอลง่ายก็จบนะ เกิดไม่ได้อ่ะ นี่ไงผมไม่ยอมเสียบอลง่ายๆหรอกเปิดโยนใช่ไหม เอโต้เปิดโยนใช่ไหมโดนเปิดโมงไปดิ เอาก่อนเลย ถ้ามีช่องเปิดโหม่งก็เปิดโหม่งได้นะคุณผู้ชมมีช่องแทงแทงได้เลยแต่ถ้ากองหลังเขาเล่นรับดี ผมแนะนำให้ต่อบอลเอาครับ
Okay.
แล้วกลางทางนี้อย่าไปเสียนะคุณผู้ชม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นี่ไงเคลียร์ไปดิ แล้วเคลียร์แม่น เอา อะไร บองเอาไว้บองเอาไว้สวย ลูซิโออะไรอะลูซิโอโอ้โห ทำไมส่งแค่นี้มันส่งไม่ตรงวะอึบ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 สวย ไปครับลูซิโอแทงมาที่เบนิเปเล่แทงไปที่โอคาชาโอคาชาได้กระชาก อุ้ยคืน สวยโอคาชาได้กระชากนะครับจังหวะนี้แต่อย่าพูดรวมเป็นโอกระชากนะมันไม่สวยคำนี้ <laughs> กลับก่อนไปไม่ได้ดึงกลับส่งหลังแค่นั้นแหละ ปึ๊บอ่านเกมลงหน้าหนึ่งทีตรงนี้ตรงนี้บ้าง ไป มอร์เกอร์ โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งมันดักได้เหมือนกันว่ะอุ้ย ไม่ล่วงขนาดนั้น สวย ไม่ผ่านลูซิโอผมครับ ชัวร์ไหมนี่ แหลมที่โอชาเอโต้ ส่งมา เติมหน่อยมอร์เกอร์สวยเอาหมดเวลา ครึ่งแรกครับคุณผู้ชมเรานำ 1-0 นะรูปเกมก็พอใช้ได้นะฮะสู้ได้อยู่เห็นไหม มาเราเป็นผู้มาเยือนครับได้เคลียร์ครึ่งหลัง มอร์เกอร์ปึ๊บโอ้มันมาดักหมดเลยอะอะไรวะ นี่มันก็เล่นเป็นเล่นเก่งนะเนี่ยหมอเนี่ย ก็แน่แหละถ้าไม่เก่งคงไม่ขึ้นแรงล้านหรอกใช่ไหม อะไรอะวิ่งตำแหน่งมั่วตัวกันหมดเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวอลเกอร์วอลเกอร์ ไปสวนครับ จังหวะนี้แทง ขวาเติม ขึ้นไป เข้าใน อุ้ยทำไมไม่ปั่นมา ไม่เป็นไร power shot ไปดิ ชัวเมนี่ ยังเอาครับคุณผู้ชม โอ้โห power shot โอ้โหลูกนี้ยังสวยครับหมดสิทธิ์เซฟผมบอกเลย แล้วต้องเปลี่ยนเกมเลยครับเปลี่ยนตัวลงมานะฮะคู่แข่งของเรา ทีมโรม่า แล้วเอาอีกแล้วลูกนี้มาดิ เสียงอยากเสียง่ายก็มาเปิดมาเลย หวานเจี๊ยบครับจังหวะนี้ ถ้าเสียบอลง่ายก็จบนะเอาจริงๆลูกเนี้ยถ้าเปิดไม่เข้าอ่ะ ขวาเติมมาเอาไปดิไปเลยล็อกหนึ่งทีแล้วไปแล้วครับ เปิดมาที่โอคาชาแล้วเก็บบอลได้ครับมงขึ้นไปก่อนไปไม่ได้คืนหลังไปไม่ได้คืนหลังนะครับเอาชัวร์ทุกคน เกมลุกเล่นเกมลุกนี่แหละเป็นเกมรับที่ดีที่สุดแล้ว แล้วแทงโล่งๆโอ้โหกองหลังอย่างเยอะหลุดมาอย่างนี้ได้ยังไงล่ะครับ ซามูเอลเอโต้ โอ้โหดูดิการต่อบอลไปมากองหลังเขาลวนเลย ดูฮะ ปึ๊บปั่นโค้งๆยัสซิมบูนูก็เอาไม่อยู่นะครับ 3-0 นี่แรงล้านนะทุกคน นี่ เหมือนโดนสอนบอลเลย พูดเหมือนเก่งอ่ะแต่จริงๆไม่ได้เก่งนะ <laughs> อาศัยฟลุก สวย ไม่ผ่านง่ายๆหรอกพนม เราได้โต้อีกแล้วไงเวลายังเหลือด้วยหุ้ยขวา ขวา ทำไมมันส่งอย่างนั้นวะ บองบองบองเอาเสียฟาวอีกชิบหายละ หมดเวลาฮะ ดังนั้นก็ทำอะไรผมไม่ได้ครับนอนๆมาต่ออีกเกมหนึ่งครับเกมนี้เจอแรง700,000นะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการต่อบอลแล้วกันคุณผู้ชมเอาชัวร์คือต่อบอลครองบอลแต่ละครั้งต้องได้จบสกอร์นะถ้าเราจะสู้กับคนเก่งๆนะครับคือเราต้องครองบอลแบบเหนียวแน่นเลยอะอย่าได้เล่นเกมรับเลยต้องครองแน่นๆให้เล่นเกมรับน้อยที่สุดนะครับผม ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะหัวร้อนหรือไม่หัวร้อนนะเดี๋ยวเขาหัวร้อนเขาก็เขาพรวดเดี๋ยวเขาก็พลาดให้เองโรเมโอยีซ้อน
Okay.
ฟองสุอุ้ยโดนเปิดโมงโอเค ไม่ได้ครับโรเมโลดักไว้หมด คืนจังหวะเดียว วิ่งวิ่งแต่ไม่แทง ไปแล้วครับอเบริเปเล่เข้าใน เข้าในแล้วไงแล้วไงแทงนี่ดิ ซูเคอร์โอ้โหอย่างโล่งเลยครับนอนๆลูกนี้ คือเราต่อบอลคลองบอลไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนถ้าเขาไม่เข้าเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็หัวร้อนพลาดเขาเองเห็นไหมพอพวดปุ๊บผมแทงปั๊บ หลุดปุ๊บ มาเลยส่งมาเลยส่งมาเลย มาละ มันเปลี่ยนไม่ตรงตัวให้ผมอะ เอาได้อยู่ ขึ้นมา วิ่งสวยโอกชาได้กระชากแล้วครับจังหวะนี้ โอกชากขอพูดรวมเลยแล้วกันตัดเข้าใน ส่งไปนาวาซูเคอร์ เอ้าผมกดปั่นอะไรอ่ะ ผมกดปั่นแม่งไป โอ้ ไปกดสั่งวิ่งเฉยเลย โอ้ไม่งั้นเข้านะลูกเนี้ย เดวิดโอ้โหเดวิดช้าวะ หายแล้วโดนเปิดโบกมาดิ ว้าวไม่เข้ามาดิ บองเคลียร์ไปสวย เอาแล้วมงได้แบบนี้ได้โต้ครับเอโต้แทงแล้วไปละฮะ ไปละฮะกระชากไปคนเดียวบองยืนตำแหน่งดีๆปึ๊บ จะโหดไปไหนวะไอเด็กคนนี้ มาตามหาไม่สามต่อครับนี่ยังไม่จบครึ่งแรกนะ อะไรอ่ะวิ่งอะไรไปกันนะ จิบหายแล้ว ไปจ้าโอเคหมดเวลาถ้าเราโต้ได้ก็โต้นะครับผมถ้าแทงได้ก็แทงเลยแต่ถ้า จังหวะกลางๆสนามแบบเนี้ยต่อบอลก็ต่อไปเลยทุกคน ไม่ต้องสนใจว่าเขาจะหัวร้อนไหม เราต่อบอลเอาชัวร์ไม่ต้องไปรีบไปร้อนมีช่องก็แทงเข้าไป แบบนี้ ไม่มีช่องก็กลับแค่นั้นเอง ปึ๊บ เอาไปได้นะนี่ ดึงกลับทันที ปั่นโค้งโค้งยูอาเมนี่ โอ้โห ต่อบอลไปเรื่อยแต่มันก็มีช่องนะครับทุกคนแต่มันก็มีช่องเองนะ ดูดิ วิ่งแล้วมีตัววิ่งปุ๊บ ดึงกลับหนึ่งที แล้วก็จังหวะดึงกลับนี่ก็มีประโยชน์นะทุกคนนะ แต่ผมก็ยังทำไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าทำคล่องเดี๋ยวจะมาแนะนำแล้วกันเทคนิคดึงกลับปุ๊บมันจะเวอร์ไปเลยอะทุกคน กองหลังของคู่แข่งนะ ดักได้ครับเดวิด เวลาเหลืออีกบานเลย 3-0 ละเมสซี่ต้องมาครับจังหวะนี้ ตามไปที่เอโต้ ดาวาซูเคอร์ขวาเติมไหมขวาไม่เติมเลี้ยงไปก่อน แทงมาที่เอโต้ เฟกหนึ่งที ยิงแบบเอ้ยเข้าไหมทุกคนเข้าไหม เข้าปะ ยังเอาอ่ะ <laughs> กดไลค์เขาก่อนหนึ่งทีบลองดักได้ลูกนี้ส่งมาที่ใครวะไม่ขึ้นชื่อเอโต้แล้วก็รามคืนที่เอโต้ รามยังได้อยู่เอโต้วิ่ง คืนก่อน คืนที่ราม ฝั่งนู้นลงไหมเปิดมงได้ไหมแทงไปก่อน กึบ กึบโอ้ ไม่ฟาวซะด้วยชิบหายกระเด็นเลย ยกมาเหรอนี่ไงลูซิโอเก็บกินหมด เวลาเหลือไม่มากครับจุดนี้แหละ ต่อบอลไปเรื่อยก่อน ไปไม่ได้ก็ล็อกไปล็อกมาแค่นั้นแหละนี่ไงหลง คืน ไปงุ้น โอชาเข้ามา เอ้าผม อะไรอะผมกดยิงนะเมื่อกี้เนี่ย แต่มันทำไมไปแบบสั่งวิ่งเฉยเลยผมกดปั่นแล้วว่า ผมน่าจะนิ้วยาวไปนะผมใช้นิ้วชี้เล่นไงทุกคน 4-0 ครับ 3-0 ก็ 4-0 โอเคคุณผู้ชมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะนี่ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ